เมืองแห่งขุนเขาหล่อหลอมเราให้กล้าแกร่งแม่น้ำเลยเสริมแรงฝ่ากำแพงไปคว้าชัยประกาศให้กึกก้องคนแส่สองรับมือไกลนักรบเมืองเซไลชื่อเมืองเลยยูไนเต็ด เมืองหนาวล้อมนักสู้ก้าวสู่ฝันอันยิ่งใหญ่ชนะเป็นเป้าหมายชนะใจใหญ่ยิ่งกว่าตั้งรับดุจขุนเขาทะลวงราวเทพอาชาศักดิ์ศรีการกีฬาคือเมืองเลยยูไนเต็ด สู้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 เพื่อเมืองเลยยูไนเต็ด วิ่ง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 เพื่อเมืองเลยยูไนเต็ด ลุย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 เพื่อเมืองเลยยูไนเต็ด เปรี้ยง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 เพื่อเมืองเลยยูไนเต็ด เซไลพิฆาตจักพังงาดไม่มีท้อเซไลใจห่อหอบใจเชียร์ให้กึกก้อง รุกรับเนื้อชั้นมุ่งมั่นคว้าแชมป์มาครองมาเถิดพี่น้องเพื่อเมืองเลยยูไนเต็ด ฟุตบอลคือชีวิตสปิริตต้องยึดมั่นสุภาพบุรุษนั้นทั้งนอกและในสนามในเกมการกีฬาตะลุยฟ้าไม่เกรงขามกึกก้องทั่วเขตขามหน้าเมืองเลยยูไนเต็ด
แมตช์นี้ก็เป็นเกมที่ที่ที่ดีอีกเกมหนึ่งของเราซึ่งซึ่งซึ่งเราได้ บทเรียนจากเกมแรกไม่ว่าเกมรับเกมรุกเราค่อนข้างที่ทำได้ดีแต่คู่ต่อสู้ก็มาดีกดดันเราได้ตลอดทั้งเกมก็เป็นเกมที่สนุกและเป็นเกมสปิริตทั้งคู่ก็ขอชมเชยคู่ต่อสู้เมืองเลยยูไนเต็ดก็เป็นทีมที่ดีอีกทีมหนึ่งแล้วก็เราก็ต้องไปแก้ไขพัฒนาของทีมเราจุดที่เรายังมองเห็นช่องช่องโหว่อยู่เราก็สามารถ ที่จะมีเวลาซึ่งเป็นแมตช์ที่สองเราก็ ต้องการที่จะ สามแต้มในแมตช์ต่อไปให้ได้ครับขอบคุณมากครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณร้อยเอกดรรัชตะวิสิทธิ์บรรณกรที่ให้การสนับสนุนทีมไม่ว่าเงื่อนไขอะไรก็ขอจะทำทีมให้ดีที่สุดในปีนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสำหรับแต้มแรกวันนี้นะฮะก็ ขอบคุณน้องๆนะฮะที่ช่วยกันเล่นแล้วก็เป็นแต้มแรกในประวัติศาสตร์ของเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับผมเชื่อว่าในอนาคตนะฮะในอนาคตต่อไปหรือวันอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปเราอาจจะมีแต้มสามแต้มมาฝากแฟนบอลนะฮะแล้วก็ให้แฟนบอลมีความสุขใน ในแมตช์ต่อไปครับก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะฮะที่ช่วยกันเล่นนะฮะ วันนี้เราเราได้ใจนะฮะได้ใจน้องๆทุกคนขอบคุณครับ
สู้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 